เพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง Family tm on tour นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะครับเพื่อนๆก็ มลพิษก็เยอะอากาศก็ร้อนนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาทดสอบกันครับเพื่อนๆเกี่ยวกับ coolant นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ coolant เนี่ยที่เราขายกันตามท้องตลาดมันยังมีอยู่สองประเภทนะครับเพื่อนๆก็คืออันดับแรกก็เป็นจะเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ เข้มข้นก็คือให้เราซื้อมาแล้วเอามาผสมกับน้ำกลั่นหรือบางคนก็เอามาผสมกับน้ำดื่มอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลือกเอาครับก็แบบนี้ก็จะมีราคาที่ย่อมเยาลงหน่อยแต่ว่าเราต้องมาผสมน้ำนะครับในอัตราส่วนที่เขา ให้มาส่วนใหญ่แล้วอย่างของ Isuzu ตัวนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับก็อันนี้เป็นแบบหัวเข้มข้น หัวเชื้อเข้มข้นนะครับน้ำยา Long Life Coolant นะครับก็เป็นเข้มข้นแล้วมาผสมกับน้ำกลั่นหรือผสมกับน้ำกินบ้างนะครับน้ำสะอาดครับแบบที่สองก็คือเป็นแบบ premix ครับก็คือแบบเขาผสมมาจากโรงงานเลยครับเพื่อนๆตัวนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยก็คือซื้อมาตามจำนวนของ ของ coolant ของหม้อน้ำเรานะครับหม้อน้ำเราใช้กี่ลิตรก็ซื้อมาคำนวณให้มันถูกเขาก็จะมีแบบห้าลิตรแล้วก็มีแบบขวดลิตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา ทดสอบคือเป็นแบบผสมมาให้เลยนะครับเราก็จะมาลองทดสอบดูว่าเจ้าตัวแบบที่เรามาผสมเองกับที่เขาผสมมาจากโรงงานแบบไหนจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆในการทดสอบวันนี้เราก็จะปกติผมจะใช้ เป็นน้ำประปาเอ้ยแก้ไขนะครับเป็นน้ำดื่มกับ กับเจ้าตัวนี้ที่ผมใช้กับรถผมอยู่นะครับเจ้าตัว Isuzu ครับแต่วันนี้เราก็จะมาทดสอบแบบที่คนอื่นเขาใช้กันส่วนใหญ่ก็คือเขาบอกว่าน้ำกลั่นมันจะดีกว่านะครับในที่นี้น้ำกลั่นก็จะมีราคาอยู่สิบบาทนะครับซื้อตามร้านอะไหล่ร้านขายแบตเตอรี่มีขายทั่วไปนะครับเพื่อนๆตัวน้ำกลั่นก็อยู่ขวดละสิบบาทนะครับแล้วก็มา เจ้าตัวนี้ น้ำยา coolant แบบ หัวเชื้อเข้มข้นที่มาผสมนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่นะครับสามลิตรจะมีราคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับตัวนี้ซื้อศูนย์ยังไม่ได้รวมแวตนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวผสมเสร็จเลยมาจากโรงงานนะครับก็คือเราไม่ต้องผสมน้ำอะไรเขาผสมมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะแกลลอนละห้าลิตรนะครับราคาจะอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับเบิกศูนย์ Isuzu หมดเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มทำการทดสอบนะครับในที่นี้วันนี้ผมก็จะมาทดสอบโดยการ ใส่ความเย็นก่อนนะครับเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนอันดับแรกก็ เราจะทำการทดสอบใส่ตู้เย็นนะครับคราวนี้เราก็จะ เอาตัวนี้ก่อนเลยครับเพื่อนๆ ในที่นี้ก็ให้ผสม นะครับ ก็ให้ผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ บีกเกอร์นี่มัน สองร้อยห้าสิบ ในที่นี้ผมจะเอาแค่ร้อยเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเติมหัวเชื้อลงไปอีก นะครับ ให้มันเป็น สองร้อยซีซีครับ เรามาเริ่มกันเลย ก็เริ่มแกะเลยนะครับ แกะออกไปครับ แล้วก็เทหัวเชื้อลงไปนะครับเพื่อนๆ กล้องถ่ายมาครับ จะหกไหมครับ ได้ยังครับ โอ้ตะเลิดครับ เดี๋ยวนะครับ มันตะเลิดนะครับเพื่อนๆ ต้องเอาร้อยซีซีครับ ได้ยัง ยังครับ ลงอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ ได้ไหม เติมอีกนิดนึงครับ จะยังไม่พอดีเป๊ะครับ อีกนิดนึงครับ ได้ไหมอีกนิดนึงครับ มันกายยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับร้อยซีซีแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ขีดนี้พอดีเป๊ะนะครับ โอเค อันนี้ ตัวนี้ coolant นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ น้ำกันครับเพื่อนๆ แกะมันครับ ใส่น้ำกันลงไปครับ ให้มันได้สองร้อยนะครับเพื่อนๆ อีกนิดนึงครับ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆสองร้อยแล้วเดี๋ยวเราอาจอาจจะเอาตะเกียบมาคนก่อนนะครับเพื่อนๆครับคราวนี้มาตัวผสมจากโรงงานครับเพื่อนๆ ตัวผสมจากโรงงานครับ แล้วก็ แกะเลยครับ ถ่ายฝาครับ โอเคครับเราก็เริ่มแกะกันเลยครับ แกะออกมาครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็มา เทเลยครับตัวนี้เราก็จะเท สองร้อยเลยนะครับ ชึบพอดีไหมครับ ขาดนิดนึงครับ ใกล้เคียงนะ นิดเดียว ได้ไหม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวผสม ห้องถอยมาครับ เหมือนอันนี้จะเติมต้องเติมน้ำกันสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับผมจะบังกล้อง นิดเดียว อ่า โอเคครับเพื่อนๆคราวนี้แล้วตัวนี้ผมจะลอง น้ำธรรมดาเลยครับเพื่อนๆเออน้ำกลั่นครับ คือเราจะไปแช่ตู้เย็นเหมือนกันนะครับ ดูความแตกต่างจุด แข็งของมันนะครับว่าจะเป็นไง ได้ไหมครับ อ่ะใกล้เคียงครับเพื่อนๆคราวนี้ เดี๋ยวแถมอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ น้ำเปล่าครับ อ่ะน้ำสะอาดครับ เราลอง ลองตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือ เปิดฝาครับ ลองน้ำดื่ม น้ำดื่มที่เราใช้กินกันเนี่ยนะครับ ได้ยังครับสองร้อย อีกนิดนึงนะครับ สองร้อยแล้วครับ คราวนี้เราอาจจะต้องทำตำหนิก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเริ่มงงเดี๋ยว ตัวนี้ ตัวนี้คือ พรีมิก นะครับเพื่อนๆ ก็คือผสมเสร็จ ตัวนี้ที่เราผสมน้ำนะครับ สีมันจะอ่อนกว่า ตัวนี้คือ น้ำกลั่นเพียวๆ ตัวนี้คือน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มทั่วไปนะครับเพื่อนๆ ที่เราใช้กินกันบางคนก็อย่างผมใช้น้ำกิน มาผสมนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำตำหนิก่อนนะครับเพื่อนๆ เราก็จะทำตำหนิ ทำตำหนิโดยการใช้ อะไรดีนะครับปากกาเมจิก เดี๋ยวผมไปหาปากกาก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ไปหา กระดาษได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เสียเวลานิดนึงครับ ด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ น้ำดื่ม ผมก็จะให้เป็นดอเด็กนะครับเพื่อนๆ น้ำดื่ม นะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือน้ำกลั่นนะครับ ก็ให้เป็นกอไก่แล้วกันนะครับเพื่อนๆ น้ำกลั่น นะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือที่เราผสมเองนะครับ ผสมกับน้ำกลั่น ในที่นี้ผมใช้น้ำกลั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ Long Life Coolant ผสมกับน้ำกลั่นในอัตราส่วนที่เขาบอกมาหนึ่งต่อหนึ่งก็ให้เป็นผอผึ้งครับ นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ โรงงานผสมมาให้เสร็จเรียบร้อยเลย P-mix นะครับ ก็เป็นตัว P แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับอ่ะโอเค คราวนี้เจ้าตัวนี้เรายังไม่ได้คนนะครับ ก็เอาตะเกียบใหม่ๆมาครับ แล้วเราก็คนซะหน่อย ให้มันเข้าที่เข้าทางกันนะครับ ให้น้ำยามันเข้าที่ครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็แต่โดยรวมก็ดูสีก็ได้นะครับ ที่เราผสมเองเหมือนสีมันจะอ่อนกว่าจากโรงงานที่เขาผสมมาให้นะครับเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ผมก็จะเริ่มเอาไปเข้าตู้เย็นครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเราก็เริ่มเช็คทุกๆชั่วโมงว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงกันนะครับเพื่อนๆไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จะทำการเอาใส่ตู้เย็นนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเปิดตู้เย็นก่อนครับ เราก็เอาเข้าพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ เราก็จะเริ่มทำการ จับเวลานะครับเพื่อนๆหนึ่งชั่วโมง นะครับ โอเคครับ ผมก็จะเริ่มจับเวลาแล้วก็ อุณหภูมิก็ ลบยี่สิบองศาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปเปิดดูว่า ตัว น้ำกลั่น น้ำดื่ม แล้วก็น้ำยาที่เราผสมนะครับเป็นยังไงอ่ะครบหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวที่ premix มาจากโรงงานเป็นยังไงเราไปดูกันครับ นะครับเราไปดูกันครับเพื่อนๆ ครับ ตอนนี้ก็ โดยรวมก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ น้ำดื่มครับ ตัวนี้ น้ำ น้ำกลั่นครับเพื่อนๆ ครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ แบบผสมนะครับ ก็ โดยรวมก็ ยังเป็นน้ำอยู่ครับเพื่อนๆภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนตัว premix ก็เหมือนกันครับ ก็ ไม่มีความแตกต่างอะไรก็ยังเป็นน้ำกันอยู่ครับผมว่าน่าจะต้องนานกว่านี้เดี๋ยวผมอาจจะ ทิ้งไว้ทั้งวันครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวตอน ตอนเย็น เรากลับมาดูว่ามันเป็นยังไงกันครับเพื่อนๆโอเคนะครับ เดี๋ยวเรา แช่เขาต่อครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ ครึ่งวันนะครับเพื่อนๆก็ประมาณเท่าที่จับชั่วโมงก็ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันครับว่า ตัวน้ำเปล่า นะครับแล้วก็น้ำกลั่นแล้วก็ตัว น้ำยา coolant แบบผสมแล้วก็ coolant แบบ premix นะครับจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้น้ำดื่มครับ นะครับเดี๋ยวเราเอาออกมากันครับเพื่อนๆตัวนี้น้ำกรองครับเพื่อนๆครับแล้วก็เอามาวางครับ ครับแล้วก็ เจ้าสองตัวนี้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ก็ น้ำกลั่น น้ำดื่มนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้ แบบผสม เบื้องต้นก็ตัวน้ำดื่มเนี่ยนะครับเพื่อนๆน้ำดื่มเป็นน้ำแข็งครับ น้ำดื่มเป็นน้ำแข็งครับ น้ำกรองครับเออน้ำกลั่นครับเพื่อนๆก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเป็นน้ำแข็งครับ วันนี้เรามาดูตัวแบบผสมครับ แบบผสมกับนี้ก็เป็น เป็นน้ำยังเป็นน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆสถานภาพยังเป็นน้ำเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราลองมาเทดูกันครับเพื่อนๆ ครับเราลองมาเทดูครับ ก็เป็นน้ำนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นแบบผสมครับ แบบผสมนะครับแบบอันนี้พรีมิกครับ ก็เป็นน้ำเหมือนกันครับ หลักๆในสภาพความเย็นก็โอเคครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า coolant เขาทำงานได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ผสมมาจากโรงงานนะครับ premix หรือว่าจะเป็นตัว ที่เรามาผสมกันเองแต่ตัวน้ำกลั่นเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะครับเพื่อนๆไม่ไหลครับเป็นน้ำแข็งประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับเพื่อนๆตัวน้ำดื่มก็เหมือนกันครับเป็นน้ำแข็งครับ ก็โอเคอันนี้เป็นการพอสรุปนะครับสำหรับ coolant ที่อยู่ในสถานภาพความเย็นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดู ผมจะเอาลองไปต้มดูมั่งนะครับว่าจะเป็นไงเราไปดูกันครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาทำการต้มกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็โดยปิ๊กเกอร์นี่มันสองร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะตัวนี้ผสมครับเราก็จะเติมน้ำกลั่น เติมน้ำกลั่นก่อนนะครับเพื่อนๆ เติมน้ำกลั่นลงไปร้อยหนึ่งครับเพื่อนๆ ครับ อ่า ร้อยหนึ่งนะครับ น้ำกัน แล้วคราวนี้ก็ COOLANT ครับ COOLANT ก็เติมลงไปอีกนะครับ มันได้สองร้อยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ได้นะครับ แล้วก็นะครับมันเลอะครับเพื่อนๆ เช็ดนิดนึงครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นตัว premix ครับ แบบผสมนะครับ แล้วก็เทใส่ลงไปครับ ต้องเอามาใกล้ๆครับ สองร้อย นิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มทำการทดสอบครับ ลองต้มดูนะครับเพื่อนๆว่าเขาจะเป็นยังไงกันนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อุณหภูมิแล้วตอนนี้ที่ปลายเข็มก็ สามสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาจุดเตาแก๊สครับ ตัวนี้เราแยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเรานะครับ แล้วก็ติดเตาแก๊สก่อนครับ ติดเรียบร้อยครับ หนึ่ง สอง สามครับ จับเวลาครับ ร้อนนะครับเพื่อนๆ ครับ แล้วเราก็เริ่มทำการต้มทันทีครับ จับเวลาครับ เริ่มจับเวลาแล้วนะครับเพื่อนๆ เราดูอุณหภูมิตอนนี้เป็นยังไงครับ เท่าไหร่ครับ โอ้ขึ้นไปแล้วนะครับ สี่สิบสี่ครับเพื่อนๆ อุณหภูมินะครับ ขึ้นไป สี่สิบแปด ครับเมื่อกี้ โอ้ยร้อนครับ อันนี้ก็ขึ้นไปที่ ห้าสิบสี่แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูว่ากล้องซูมไปครับผมจะสังเกตดูว่าตัวไหนจะร้อนกว่ากันนะครับ เวลา ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่ง หนึ่งนาทีนะครับก็ยังไม่มีการ เดือดใดๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรายิงแบบเลเซอร์ดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เริ่มมีการเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นตัวที่ผสม เริ่มเดือดแล้วนะครับ แล้วหันมาดูด้านนี้ครับ ตัวพรีมิกยังไม่มีการเดือดนะครับ เราลองจุ่มเข้าไปดูครับตอนนี้ที่ สองนาทียี่สิบนะครับ เดือดแล้วครับ อุณหภูมิตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ โอ้เดือดแรงมากครับเพื่อนๆเดือดแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเทียบกันกับอันนี้ครับ โอ้โอ้ดับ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 ครับเพื่อนๆ ด้านนี้เริ่มเดือดแล้วเหมือนกันนะครับเริ่มเดือดที่ สองนาที ห้าสิบแปดนะครับ อ่าโอเคขออนุญาตปิดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็โดยรวมก็ดูนะครับความแตกต่างก็เพื่อนๆจะเห็นว่า เจ้าตัวที่แบบผสมนะครับ เขาเดือด เดือดแรงกว่านะครับ ส่วนเจ้าตัว ตัวที่พรีมิกจากโรงงานเนี่ยเดือดช้ากว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ อันนี้เห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนเวลาที่เขาเริ่มเดือดก็เมื่อกี้ เจ้าตัวนี้เดือดเดือดทีหลังช้ากว่านะครับ โอเคครับตอนนี้หลังจากที่เราทำการทดสอบนี้แล้วเดี๋ยวเราลองมาดู ต้มน้ำเดือดดูครับต้มน้ำกันดูครับ ว่าน้ำกันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าน้ำกัน นะครับเราก็ เทน้ำกันเหมือนกันครับ สองร้อย สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมรอให้เขาเย็น แล้วเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ นะครับ ระหว่าง ตัว พรีมิกกับตัวน้ำน้ำธรรมดามั่งนะครับ แต่เป็นน้ำกลั่น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อุณหภูมิก็ยัง ยังร้อนอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ ผมน่าจะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำกลั่น นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ มันลดลงมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็อยู่ สี่สิบ นะครับ ก็ถือว่า โอ๊ย ร้อนอยู่นะครับตัวนี้ อันนี้น้ำน้ำกลั่นนะครับ เดี๋ยวเราอย่างนี้ โอ๊ย โอ้ อันนี้ร้อนครับ เดี๋ยว นะครับ เราก็จะจุด เราจะจุดเตาแก๊สนะครับเพื่อนๆ จุดเตาแก๊ส แล้วก็เดี๋ยวเราต้มน้ำเตรียมจับเวลาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจุดเตาแก๊สก่อนครับ ครับ แล้วเราก็เริ่มเลยครับ จับเวลานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูว่าตัวไหนมันจะร้อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดผ้า โอ้ อันนี้ยังร้อนอยู่นะครับ เวลาที่เราต้มนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้ครับ มันจะขึ้นช้าครับ อันนี้ ตอนนี้ก็ ขึ้นไป โอ้โห ร้อนมือครับเพื่อนๆ ร้อนมากครับ อุ๊ย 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 ร้อนครับ หกสิบ เดี๋ยวไม่ไหวครับ ร้อน ถ้าทางก็คงจะต้องใช้ตัวนี้วัดครับ ตอนนี้ผมสังเกตดูก็ยังไม่มีการหนึ่งนาที หนึ่งนาทีไปแล้วยังไม่มีการเดือดกันนะครับ ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเราลอง จับอุณหภูมิดูครับ ตอนนี้ก็ ตัวน้ำกลั่นเริ่มเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ร้อย ร้อยสี่องศาและหนึ่งนาที เดือดแล้วครับเพื่อนๆ หนึ่งนาทียี่สิบนิดๆ น้ำกลั่นเดือดแล้วนะครับ อ่ะกล้องซูมเข้าไปครับ แต่ในขณะที่เจ้า coolant แบบ premix ยังไม่เดือดนะครับ อ่าหันไปทางนู้นครับ ยังไม่มีการเดือดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราลองเอานี้จิ้มดูนะครับ เดือดแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยเดือดแล้วครับ เดี๋ยวท่าทางคงจะต้อง น่าจะไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆ เดือดแล้วครับน้ำตัวน้ำกลั่นเดือดแล้วนะครับ แต่ในขณะที่ ในขณะที่ premix ตัวน้ำยา coolant ผสมเสร็จยังไม่เดือดนะครับ อันนี้ร้อย ร้อยยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวดู ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถรักษาอุณหภูมิได้อยู่ที่ ร้อยสามครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่เดือดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าเมื่อกี้รอบนั้นเราสองนาทีนะครับ นะครับ น้ำเปล่านี่เดือดมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นการทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า โดยรวมก็เจ้าตัว Premix Coolant เนี่ยนะครับ ก็สามารถรักษาอุณหภูมิได้ดีนะครับ จนขณะนี้อ่านเริ่มเดือดแล้วครับเพื่อนๆ ดูครับว่าเริ่มเดือดที่เท่าไหร่ครับ อุ๊ย ร้อย ครับ โอ้ ดับดีกว่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้เดือดเท่ากันหมดแล้วครับ นะครับ หลักๆก็ หยุดนะครับ โดยรวมการทดสอบก็พอจะสรุปได้ว่า ในหม้อน้ำนะครับ ถ้าเราเติม น้ำน้ำกลั่นหรือว่าน้ำน้ำธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็ โดยรวมถ้าอยู่ในสภาพเมืองหนาวหรือว่าเย็นนะครับ ก็มันจะแข็งตัวนะครับ แต่ coolant เนี่ยสามารถรักษาอุณหภูมิได้นะครับ ก็คือ โดยรวม coolant เจ้า coolant เนี่ยก็จะทำงานได้ดีกว่านะครับเพื่อนๆ เจ้า premix ตัวนี้นะครับ สรุป จากการทดสอบของเราก็ น้ำกลั่น น้ำน้ำดื่มนะครับ ก็ เอามาเติมหม้อน้ำได้ไหมได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าโดยรวมมันก็จะเดือด แล้วก็ยังมีเรื่องของ การป้องกันสนิมอะไรเงี้ยนะครับ พวก coolant พวกนี้ก็จะป้องกันสนิมได้ แต่โดยรวมจากการทดสอบเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็จะเดือดช้ากว่าเขานะครับเพื่อนๆ เจ้าตัว premix ที่ผสมมาจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนเจ้าตัว ที่เป็นหัวเชื้อแบบเข้มข้นนะครับ coolant แล้วเรามาผสมน้ำกลั่นหรือน้ำดื่มอย่างเงี้ย ก็จะเดือดก่อนครับเพื่อนๆ ก็โอเคพอสรุป เป็นการทดสอบแบบบ้านๆ พอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับในหน้าร้อนนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ดูแลเรื่องหม้อน้ำกันด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเครื่องมัน heat มันร้อนนะครับ โดยเฉพาะเวลาเพื่อนๆขึ้นเขาอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหายได้นะครับ เครื่องร้อนระบายความร้อนไม่ดี แอร์ก็จะไม่เย็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็พอจะสรุปโดยรวมก็จากการทดสอบนะครับ ก็น้ำกลั่นนี่ เวลาแช่ตู้เย็นก็จะแข็งตัวก่อนเขานะครับ น้ำดื่มก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ coolant แบบผสมน้ำเนี่ยก็ยังทำงานได้ดีนะครับในความเย็น ส่วนเจ้า premix ก็เหมือนกัน ช่วงที่ทำความเย็นก็ไม่แข็งตัว ก็ยังเป็นน้ำได้หล่อลื่นได้ดีนะครับ ทั้งคู่ พอมาตอนทดสอบการต้มเนี่ยนะครับ ก็น้ำกลั่นเนี่ยจะเดือดครับ ส่วนเจ้าตัวแบบผสมเนี่ยก็จะเดือดเร็วกว่าแบบที่โรงงานผสมมาให้สำเร็จนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกเอา แต่ว่าโดยรวมราคาตัวนี้ก็จะมีราคาที่สูงกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ราคาจะถูกกว่านะครับ ในการผสมกับน้ำกลั่นครับ โอเคก็จบคลิปนะครับสำหรับการทดสอบอาน้ำยา coolant นะครับ ว่ามันเป็นยังไงแบบผสมน้ำกลั่นกับแบบที่ผสมมาจากโรงงาน ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจและติดตามรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพื่อจะได้ผลิตคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ